คุณเคยรู้สึกเหมือนกำลังตะโกนใส่กำแพงไหมครับ ยิ่งคุณร้องไห้หนักเท่าไหร่ เขายิ่งเงียบ ยิ่งคุณขอร้องให้เขาหันมา เขายิ่งเดินหนี หลายคนเข้าใจผิดว่าการทะเลาะกัน หรือการขึ้นเสียงใส่กันคือสิ่งที่น่ากลัวที่สุดในความสัมพันธ์ แต่จากประสบการณ์และงานวิจัยทางจิตวิทยา ความเงียบต่างหากครับ คือเพชฌฆาตที่ฆ่าความรักได้เลือดเย็นที่สุด สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ที่จะพาคุณสำรวจลึกถึงจิตใจ เพื่อให้คุณรักได้อย่างตื่นรู้ วันนี้เราจะคุยกันเรื่องที่เจ็บปวดที่สุดเรื่องหนึ่ง คือเมื่อคนรักของคุณกลายเป็นคนเฉยชา ถามตรงๆครับ ตอนนี้ใครกำลังเจอสถานการณ์แบบนี้บ้าง ทักไปไม่อ่าน อ่านไม่ตอบ หรืออยู่บ้านเดียวกันแท้ๆ แต่บรรยากาศมันเย็นเยือกเหมือนอยู่กับคนแปลกหน้า ถ้าคุณกำลังเจอสิ่งนี้ พิมพ์เลข1บอกผมในคอมเมนต์หนะครับ ผมอยากบอกว่าคุณไม่ได้สู้อยู่คนเดียวนะครับ สิ่งที่คุณกำลังเผชิญในทางจิตวิทยา เราเรียกว่า emotional neglect หรือการละเลยทางอารมณ์ครับ มันคือแผลที่มองไม่เห็น ไม่มีรอยฟกช้ำดำเขียว แต่ข้างในใจคุณเหมือนกำลังจะตาย เพราะมนุษย์เราเป็นสัตว์สังคมครับ สมองเราถูกออกแบบมาให้เชื่อมโยงกับคนอื่น เมื่อไหร่ที่คู่รักของเราตัดการเชื่อมต่อหรือ disconnect สมองส่วนความเจ็บปวดหรือ pain center จะทำงานเหมือนกับคุณโดนทำร้ายร่างกายจริง ๆ ทีนี้เราต้องแยกให้ออกครับว่าเขาเงียบเพราะอะไร ในวิชาความสัมพันธ์มีคำศัพท์คำหนึ่งที่ผมอยากให้คุณจำให้แม่น นั่นคือ stonewalling หรือการสร้างกำแพงหินใส่กัน ดรจอห์น กอตแมน นักวิจัยระดับโลก บอกว่านี่คือหนึ่งใน 4 จตุรอาชา ที่ทำนายการหย่าร้างได้แม่นยำถึง 90%เลยทีเดียว stonewalling ไม่ใช่แค่การไม่พูดนะครับ แต่มันคือการหลบเลี่ยงสายตา ทำหูทวนลม หรือแกล้งทำเป็นยุ่ง หรือหนักที่สุดคือเดินหนีออกจากห้องกลางบทสนทนา ถ้าคู่ของคุณทำแบบนี้เป็นประจำ นี่ไม่ใช่แค่นิสัยส่วนตัวครับ แต่มันคือกลไกป้องกันตัวที่กำลังทำลายความสัมพันธ์ แล้วมันต่างกันยังไงกับการขอพื้นที่ส่วนตัวล่ะ เส้นบางมันบางมากครับ ฟังดีๆนะครับ การขอพื้นที่หรือ taking space คือการบอกกล่าวครับ เช่น ตอนนี้ผมเริ่มโกรธแล้ว ขอไปสงบสติอารมณ์ 20 นาที แล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันนะ อันนี้คือ healthy ครับ เป็นเรื่องดี แต่ stonewalling คือการตัดบท หายไปเลย ปล่อยให้อีกฝ่ายเคว้งคว้าง สงสัย และจมอยู่กับความกังวล อันนี้คือ toxic ครับ มาเช็คกันครับ คู่ของคุณเป็นแบบนี้ไหม ยิ่งเขาเงียบ คุณยิ่งร้อนรน ยิ่งเขาเดินหนี คุณยิ่งเดินตาม ยิ่งเขาปิดปาก คุณยิ่งระเบิดอารมณ์ นี่คือวงจรอุบาทว์ที่เรียกว่า demand withdraw pattern ครับ ฝ่ายหนึ่งเป็นผู้ไล่ล่าหรือ the pursuer มักจะเป็นคนที่ขี้กังวล กลัวถูกทิ้ง เลยต้องเสียงดังเพื่อเรียกร้องความสนใจ อีกฝ่ายเป็นผู้ถอยห่างหรือ the distancer มักจะเป็นคนที่เกลียดความขัดแย้ง เลยเลือกที่จะหนี ลองถามตัวเองตอนนี้ครับ ในความสัมพันธ์นี้คุณรับบทเป็นใคร ใครเป็นคนไล่พิมพ์ A ใครเป็นคนหนีหรือชอบเงียบพิมพ์ B ไม่มีผิดถูกนะครับ การรู้ตัวคือจุดเริ่มต้นของการแก้ไข เรามาลองสวมรองเท้าของฝั่งคนเงียบกันบ้างครับ ถ้าคุณคือคน B ฟังตรงนี้ดีๆนะครับ ทางจิตวิทยาพบว่าเวลาที่มีการทะเลาะกัน คนที่ stonewalling หรือคนที่ชอบเงียบ มักจะมีสภาวะที่เรียกว่า flooding หรือน้ำท่วมปอดทางอารมณ์ หัวใจเขาจะเต้นแรงเกิน 100 ครั้งต่อนาที สมองส่วนเหตุผลจะปิดการทำงาน และเข้าสู่โหมดแช่แข็งหรือ freeze เขาไม่ได้อยากจะเมินคุณนะครับ แต่ระบบประสาทเขามันล่ม เขาคิดอะไรไม่ออกแล้วนอกจากหนีไปจากตรงนี้ให้เร็วที่สุด ความเงียบของเขาคือเสียงตะโกนว่าฉันรับมือไม่ไหวแล้ว แล้วเราจะแก้วงจรนี้ยังไง ถ้าคุณคือคนไล่ ผมขอให้คุณทำสิ่งที่ยากที่สุด คือการหยุดวิ่งครับ การที่คุณไปทุบประตูห้อง ไปรัวแชทใส่เขาตอนที่เขากำลัง flooding หรือสติหลุด มันเหมือนคุณราดน้ำมันเข้ากองไฟ ให้ถอยออกมาหายใจก่อน กลับมาดูแลความรู้สึกตัวเองก่อน บอกตัวเองว่า การที่เขาเงียบไม่ได้แปลว่าฉันไม่มีค่านะ ส่วนถ้าคุณคือคนเงียบ คุณมีสิทธิ์ที่จะขอเวลาพักครับ แต่คุณต้องมีคำสัญญา กฎเหล็กคือ ห้ามเดินหนีไปเฉยๆ ให้พูดประโยคทองคำประโยคนี้ครับ ว่า ตอนนี้ผมเริ่มคุยไม่รู้เรื่องแล้ว ขอเวลา 30 นาที แล้วสัญญาว่าจะกลับมาคุยเรื่องนี้ต่อนะคำว่าสัญญาสำคัญมากครับ มันจะช่วยปลดล็อกความกลัวในใจของแฟนคุณทำให้เขากล้าที่จะรอโดยไม่ฟุ้งซ่าน และเมื่อกลับมาคุยกัน อย่าเปิดด้วยคำตำหนิครับ เปลี่ยนจากคำวิจารณ์อย่างทำไมคุณถึงไม่เคยฟังฉัน เป็น I message ครับ เช่น ฉันรู้สึกเหงาเวลาที่เราไม่ได้คุยกัน ฉันอยากให้เราหาเวลาคุยกันดีๆ เห็นความต่างไหมครับ ประโยคหลังมันไม่ชวนทะเลาะ แต่มันชวนให้เห็นใจ สุดท้ายนี่ครับ ผมเข้าใจว่าการพยายามฝ่ายเดียวมันเหนื่อย ความเฉยชาแก้ไขได้ถ้าทั้งคู่ช่วยกันปรับ แต่ถ้าคุณพยายามทำทุกอย่างที่ผมบอกแล้ว เขาก็ยังเลือกที่จะเป็นกำแพงหินที่เย็นชาใส่คุณตลอดเวลา คุณอาจจะต้องถามตัวเองใหม่ครับว่า คุณกำลังกอดความรัก หรือกอดก้อนหิน การรักเขาไม่ได้แปลว่าคุณต้องยอมให้เขาทำร้ายจิตใจคุณด้วยความเงียบไปตลอดชีวิตนะครับ ถ้าฟังมาถึงตรงนี้แล้วรู้สึกว่าได้ปลดล็อกอะไรบางอย่าง ผมอยากให้คุณพิมพ์คำยืนยันกับตัวเองไว้ข้างล่างว่า ฉันสมควรได้รับความรักที่อบอุ่น เพื่อเตือนสติจิตใต้สำนึกของคุณครับ และถ้าไม่อยากพลาดวิธีฮีลใจ และเทคนิคจิตวิทยาความรักแบบลึกซึ้งใน EP ต่อไป กด subscribe และกดกระดิ่งไว้นะครับสำหรับวันนี้ขอให้คุณเจอกับความรักที่ได้ยินเสียงกันและกันเสมอครับ สวัสดีครับ